ครัวไร่จิตรพรวันนี้ขอเสนอ ผัดเผ็ดปลากด โอ้สุดยอดครับบ้านเราไม่มีโรคฮะรับประกันได้เลยนะครับอาตาก็เพิ่งเดินทางมาจากมะละแม่ง <laughs> ไม่มีปัญหาครับ <laughs> เราป้องกันโรคกันอย่างดีฮะใส่แมสเรียบร้อยเลย เมนูวันนี้ขอเสนอ ผัดเผ็ดปลากด
อร่อย
ส่วนผสมก็มีพริกแกง ปลากด โลร้อยห้าสิบ พริกไทย น้ำปลาน้ำตาลชูรส
แต่สิ่งที่สำคัญที่ทำให้อร่อยนั่นก็คือ
ผัดกะเพรา
ต้องมีลิ้นด้วยค่ะ
พริกไทย <laughs> นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวแม่ครัวเราเนื่องจากว่า ลิ้นไม่รับรสจมูกไม่ได้กินนะฮะก็เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะเป็นผมเนี่ยฮะที่จะเข้ามาชิมรสชาติของอาหารนะฮะ
โคโยตี้ติดลิ้นเต็มหมดแล้ว ไม่ใช่ Covid
<laughs> ตอนนี้ใส่น้ำลงไป
ตุ๋น
เพื่อให้เนื้อของปลามันสุกใช่ไหม
ใช่
โอเค
แล้วก็ปิดฝา
ปิดฝาอบนะครับโอเค ปิดฝาไว้ไม่ใช่อะไรเวลาเราไอขี้มูกให้มันกระเด็นเข้าไปฮะ <laughs> ไม่ได้มีไม่ได้มีประเด็นอะไรไม่เกี่ยวกับเรื่องอันนี้เลย
ไม่มี ใช่ไม่มีประเด็นอะไรเลย
ใช่ครับกลัวขี้มูก <laughs> กระเด็นเข้าไปข้างใน
ตอนนี้ต้องรักษาความสะอาด
โอเค บริเวณนี้ ก็คือ พริกอ่อนพริกไทย ใบมะกรูด
ใช่
นะครับเป็นพืชสมุนไพรนะครับเก็บได้ที่ข้างบ้านของเราเอง
ปลูกไว้
บริเวณนู้นนะครับ อาตากำลังเด็ด
อ่าล้างแล้วจ้ะ
อ่ากำลังล้าง
กำลังล้าง
อะไรเนี่ย
ใบกะเพรา
อ่าใช่
ใบกะเพราต้องสดสดหอม
ครับ
จากกำแพงถึงเชียงใหม่เลยเฮงไปรับ
ใช่ โอ้สุดยอดครับบ้านเราไม่มีโรคฮะรับประกันได้เลยนะครับอาตาก็เพิ่งเดินทางมาจากมะละแม่ง <laughs> ไม่มีปัญหาครับ <laughs> เราป้องกันโรคกันอย่างดีฮะใส่แมสเรียบร้อยเลย นะครับสบาย ตอนนี้กุ๊กของเราก็ไม่รับรสนะครับลิ้นกับจมูกไม่ได้รับรส
หมดแล้ว
<laughs> อ่า
เหลือแต่ตา
ครับใช่ ระหว่างรอปลาสุกเชฟสำเภา ก็เปิดออกมาดูแล้วครับเนื้อปลาเนี่ยเหลืองอลามเลย อร่อยยันครีบ เราจะคนเล็กน้อยนะครับเพื่อให้เครื่องมันเข้าไปถึงเนื้อ ของปลา หลังจากนั้น เราก็จะใส่ ผงชูรส
เกลือ
เอาเกลือแหมละเอียดเป็นผงชูรสเลย ผงชูรสหนึ่งช้อนชา
ใช่
เนี่ยแหละครับสาเหตุที่พวกเรา
ผมดกดำ
ผม ผมดกดำเนี่ยฮะ
ก็กินช้อนชาเดียว
ใช่เรากินเรากินผงชูรสไม่เยอะครับ
กินไม่เยอะ
แต่เราไปเน้นที่รสดีครับ ซึ่งไม่แตกต่างจากผงชูรสเลย
เอาใหม่ดิ ในในตู้เนี่ยที่เย็นซื้อมาฝาสีแดง ในตู้ที่ว่าเจ๊ซื้อกะปิ
น้ำตาลเพื่อสุขภาพนะครับน้ำตาลฟอกขาว
ใช่
นะครับ
กินแล้วไม่อ้วน
ใช่ แล้วก็น้ำปลาตาปลาหมึกนะครับเออ
กินแล้วไม่เป็นไตที่บ้านมีสุขภาพดี
แปลกดีเหมือนกันนะเอาปลาหมึกมาทำน้ำปลา ทำไมไม่เรียกน้ำน้ำหมึก โอเค ต่อไปหลังจากใส่เครื่องปรุงไปแล้วเราก็ใส่
ใส่สมุนไพร
สมุนไพรเข้าไปดับรสคาวปลา นะครับมีพริกไทยนะครับพันเชสเปียร์
ใส่อันนี้เยอะๆสนใจพริกไทยติดต่อได้
นี่
พริกไทยเยอะ
พริกไทยเราปลูกไปเยอะครับ นกไม่กินเลยเหลือ <laughs> แดกกันบนกินกินกันจนจะเป็นฟางอยู่แล้วครับพริกไทย แหมไปปลูกข้างมะม่วงมะม่วงไม่ดกเลยครับตอนนี้พริกไทยดกหมด <laughs> เพราะว่าพริกไทยไปไป ไปอ่าไปเลื้อยกินมะม่วงหมดเลยมะม่วงไม่กล้าดก
ไปปรุงมะม่วง ตอนนี้พริกไทยชื่อพริกไทย พริกไทยอนันต์
พริกไทยอนันต์อนันต์อะไรครับ
เออ เพราะโชคมันไปหมดแล้วเหลืออนันต์
อ๋อโชคอนันต์ มันไปแย่งมะม่วงเนาะ
เออเลย
โอเค
เลยชื่อสั้นๆว่า
มะม่วงโชคอนันต์นี่ทำตัวไม่ถูกเลยปกติออกทั้งปีอะเจอพริกไทย
เจอพริกไทยอนันต์ไปนะ
เจอพริกไทยอนันต์ไปเรียบร้อยเลยนะครับตอนนี้โอ้หน้าตาสวยงามมากเลยเชฟสำเภา สุดยอดนะครับ
ลืมเปิดเปล่าวะ
นี่ครับแซ่บมากอ๋อยังไม่ได้ชิมฮะยังไม่ได้ชิมแหม
อุ้ยตกใจ อย่ามาส่อง
ผมเห็นรายการอาหารเขายังไม่ยังไม่ทันโดนลิ้นเลยแซ่บมากแล้ว
อย่ามาส่อง
ให้เฮียให้ชิมดิ
เป็นยังไงบ้างครับคุณสำเภา
เดี๋ยวก่อน
ระหว่างพองกับอร่อย <laughs> แหมเลือกไม่ถูกเลยนะฮะ เอลักษณะ ลักษณะยังไม่เข้าที่
ลักษณะยังลิ้นปิด
เออเอ๊ะทำไมทัพพีมันมีเยื่อๆด้วยอ่ะโอ้โหนี่ลอกติดทัพพีเลยนะ <laughs> โอเคครับเชฟ ตอนนี้เชฟกำลังใช้สมาธิ
ใช่
อ่าใส่ปลาหมึกก็ลงไปอีกครับ อ่อนเค็มครับเจ๊บอกอ่อนเค็ม
ใช่
อ่อนเค็มไม่ต้องเติมเข้าไปอีกโอ้โหรสชาติสุดยอดนะครับเพื่อนๆโอ้โห
หอมทั้งบ้านอ่ะ
หอมสมุนไพรปลาก็สดมากครับเพราะว่าแม่ค้าบอกห้ามติด จ่ายไปสามร้อยเมื่อเช้านี้
อืมอร่อยอ่ะ
อร่อยเลยเชฟสำเภา สุดยอดครับ
หนี
ครบถ้วน ผัดแล้วหนีแล้วตอนนี้ <laughs> อ่า เดี๋ยวให้ผู้ช่วยกุ๊กมาจัดการต่อนะครับเนี่ยครับบ้านเรากินทิ้งกินขว้างฮะปรุงเสร็จปุ๊บทิ้งเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราให้ อาตาครับ ไปเอาถ้วยมาตักก่อน
อัตราก็จะ
อาตาก็เพิ่งเดินทางมาจากเมาส์ละแมงนะฮะ <laughs> มาทางเส้นทางธรรมชาติเหมือนกันครับ
บินมา
<laughs> นี่แต่เช็คแล้วครับกักกักตัวไปสามสิบห้าวัน ต้องมากกว่าปกติหน่อยสิบสี่ไม่อยู่
สรุปแล้วเป็นโรคภูมิแพ้ครับ
<laughs> โอเค ครับอาตาเป็นโรคภูมิแพ้ไม่มีการติดต่อนะครับไม่สบายมาก โอ้สุดยอดนี่นี่นี่
สุกไหมเนี่ยหนู
ตาไอไอ
สุกเนาะ
พริกไทยภาษาบ้านหนูพูดว่าอะไร
ควายนะ
อ๋อตามมาด่ามาด่าเหี้ยทำไมอ่ะโอ้ยดีโอแซวหน่อยตามมาด่าควายเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ควายควายนะควายควาย
ควายด่ะควาย
ควายด่ะ
ควายเออ
ควายด่ะ
ควายด่ะ
เออเกือบเกือบเป็นอันนั้นอ่ะเกือบเป็นอะไร
โอเค อ่าควายควายด่ะ
เออนั่นแหละ
ใครสนใจควายด่านะครับควายด่าโชคกันนัน <laughs> ติดต่อเราได้นะครับช่วงนี้โอ้โหตกนี่ยอดยอดย้อยยันพื้นน่ะยังไม่มีใครกินเลย
ไป
โอเคครับนี่เรากำลังจะไปเสิร์ฟแล้วนะครับสุดยอด เสิร์ฟถึงที่นะครับ กินข้าวกันหน่อยนะครับ
ครับผมกินเลยเชิญเชิญเชิญ
กินข้าวเย็นด้วยกัน
ร่วมร่วมกินข้าวเย็นด้วยกันครับ
พี่ชายผมนะนี่ นี่ป้าครับผู้ใหญ่พรชัย โอเคกับข้าวมี หลากหลายเลยนะครับเน้นน้ำพริก
น้ำพริกแกงป่าปลากด
ใช่
แล้วก็มีต้มนั่นไอ้ กระเพาะปลา
ต้มกระเพาะปลาน้ำพริกกะปิ
น้ำพริกกะปิน้ำพริกสะเดา
น้ำพริกสะเดาผัดกะเพรา
แล้วก็หมูทอด
หมูทอดนี่ครับ
อร่อยแซ่บแซ่บ
นี่สะเดาสะเดาแท้เลยนะ
เออสะเดาน้ำปลา
สะเดาป่าครับ
สะเดาป่า
ผมยันโคนครับตอนนี้สุดยอดมากเลยโอเคครับมาทานอาหารด้วยกันนะครับ
สะเดาบ้าน
ครัวไร่จิตรพรครับ